เอ่อก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ๆนักข่าวถามกันมานะครับว่า แล้วพรุ่งนี้จะเอายังไงกันจะไปบ้านกกอกหรือเปล่านะครับในเมื่อคำสั่งเนี่ยของสาสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาถ้าเกิดผมไปจะต้องถูกกักตัวนะครับก็ตอบพี่พี่นักข่าวพร้อมกัน ทุกช่องพร้อมกันเลยนะครับว่าผมและลุงพลนะครับพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของจังหวัดนะครับเราจะไม่เป็นอภิสิทธิ์ชนอะไรทั้งสิ้นนะครับในเมื่อจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีคำสั่งว่าคนที่ออกมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน แปดถึงเก้า จังหวัดนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงนะครับเอ่อแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเข้าไปต้องกักตัวซึ่งผมไม่สามารถที่จะเข้าไปกักตัวทีสิบสี่วันได้นะครับเพราะว่าผมมีภารกิจที่เกี่ยวกับงานคดีที่ต้องทำอีกเยอะนะครับ ก็ อย่างต่อมานะครับก็คือต้องขออภัยนะครับขออภัย ท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ท่านสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อวานที่ผมโพสต์ไปเนี่ยนะครับอาจจะมีอารมณ์นะครับหรือว่าโพสต์ไปทำให้ หน่วยงานไหนเสียหายนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมบอกตรงว่าผมก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เหมือนกันแต่แต่ว่าพอวันนี้นะครับได้คุยกับลุงพลนะครับแล้วก็คิดได้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ความผิดของทางจังหวัดนะครับ เพราะว่าเขามีกฎและก็ระเบียบอย่างนี้ซึ่งผมเป็นทนายความนะครับผมย่อมจะต้องทำตามกฎหมายแล้วก็คำสั่ง ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เมื่อวานผมน้อยใจอยู่นิดเดียวนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะมาถึงเนี่ย ผมนะครับทราบอยู่แล้วว่ามันอาจจะต้องมีการกักตัวผมก็ได้มีการประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับปรากฏว่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องกักตัวนะให้ผมโหลดแอปนะครับแล้วก็มารายงานตัวในแอปเนี่ยทุกวันทุกวันนะครับผมก็บอกว่างั้นถ้าเกิดแบบนี้เนี่ย ผมจะไปตรวจโควิดให้ด้วยนะครับเอ่อทางจังหวัดก็บอกว่าโอเคงั้นก็ทำตามนั้นนะครับไม่มีการกักตัวแน่นอนผมคุยกับทั้งหมอแล้วก็หัวหน้านะครับ แล้วผมก็ไปตรวจโควิดมา ผลก็คือออกมาว่าผมเนี่ยไม่เป็นโควิดนะครับไปตรวจมาแล้วนะครับแล้วก็เอกสารเนี่ยผมก็มีเอกสารก็คือเป็นใบของทางจังหวัดนะครับว่าขอออกจากพื้นที่นะครับเพื่อมาทำภารกิจเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยที่มุกดาหารกับสกลนครนะครับเขาก็ทำเอกสารให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอาจจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมคุยกันกันเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ท้ายที่สุดการคุยเป็นการส่วนตัวเนี่ยมันไม่สามารถจะลบระเบียบหรือคำสั่งได้และผมก็ไม่อยากจะเป็นข้อยกเว้นนะครับให้คนอื่นปฏิบัติตามในทางที่ไม่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ย วันนี้พรุ่งนี้ ช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังจะไม่ไปที่มุกดาหารหรือว่าที่หมู่บ้านกกอก นะครับมันอาจจะฟังดูแล้วการที่ทนายษิทราเนี่ยจะไปบ้านกกอกเนี่ยมันยากลำบากนะครับก็มันยากจริงๆครับสำหรับผมนะครับแต่ว่าจะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อผมก็ไม่อยากจะทำผิดกฎหมายนะครับ กลายเป็นว่าผมไปสอนคนอื่นเรื่องกฎหมายแล้วผมทำผิดกฎหมายซะเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง นะครับฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องเปลี่ยนแผนหน่อยนะครับแล้วก็การหาความจริงนะครับว่าในเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตได้ยังไงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาอีกนะครับให้ทางจังหวัดเนี่ยคลายล็อกนะครับถึงวันนั้นเนี่ยผมอาจจะเข้าไปได้อย่างเต็มภาคภูมิแล้วแหละนะครับไปค้นหาความจริงนะครับว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับเสียชีวิตได้อย่างไรนะครับแล้วลุงพลเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า นะครับก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยรอรออีกนิดนึงก่อนนะครับวันนี้ทุกคนเสียเวลาผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลุงพลกล่าวต่อดีกว่านะครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับลุงพลเองก็ได้คุยกับทนายตั้มเป็นการส่วนตัวนะครับเรื่องการที่ขอเข้าพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางมุกดาหารนะครับ ลุงพลก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในสิ่งที่ ด้วยความที่เราก็ ถูกกดดันกดดันจากสังคมมาโดยตลอดนะครับเรื่อง การมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ แล้วก็ต่อสู้มาโดยตลอดครับก็ตอนนี้ก็ลุงพลก็ ขอ ให้เวลาเนาะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับก็ยังไงก็ขอเวลาให้ทนายตั้มนะครับได้ทำใน ภารกิจตรงนี้นะครับก็ พรุ่งนี้เราอาจจะมี
อ่าอ่าครับ
นะพรุ่งนี้อาจจะมี พาทนายตั้มนะครับไป ที่ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับวรวิหารนะครับก็ถ้าใครอยากจะไปทำบุญร่วมก็ยินดีนะครับ
ครับก็เพื่อไม่เสียเวลาไหนๆผมก็มาแล้วนะครับก็ไปทำบุญนะครับที่ ที่พระธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ครับพระธาตุเชิงชุมครับเป็นพระเป็นวัดที่
อ่า ครับผม
มีชื่อเสียงที่สุดนะครับอีกที่หนึ่งของจังหวัดสกลนครครับ
ทนายตั้มครับในคดีเรื่องไม้อะฮะ
ครับ
ทนายตั้มจะเข้ามาทำคดีไหมแล้วให้ลุงพลลุงพลรอไหมครับ
ครับก็เอ่อได้ที่ได้คุยกับลุงพลนะครับก็เรื่องไม้เนี่ยเดี๋ยวทราบว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกวันนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเอ่อทนายเนี่ยยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องขอเลื่อนพนักงานสอบสวนไปก่อนนะครับเรื่องไม้ไม่มีสาระอะไรสำคัญหรอกนะครับไม่ไม่ใช่คดีที่หนักอกหนักใจอะไรเลยนะครับก็ผมก็ยินดีช่วยนะครับเรื่องนี้นะครับตอนแรกที่ผมประกาศว่าผมจะทำคดีน้องชมพู่อีกคดีเอ่อแค่คดีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าสามารถพิสูจน์ความจริงได้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้คุยกับลุงพลเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับก็เดี๋ยวผมก็รับอาสาอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไร
แนวทางคิดว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธครับ
คือเรื่องนี้นะครับ ลุงพลเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นไม้หนึ่งแต่ว่าปรากฏว่าครอบครองอีกไม้หนึ่งนะครับมันไม่มีเจตนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเจตนาจะครอบครองด้วยนะครับเพราะว่าก็ตั้งไว้ให้คนกราบไหว้บูชาไม่ได้ยึดถือไว้เพื่อตัวเองนะครับ
ถือว่าปฏิเสธใช่ไหมครับ
ก็ปฏิเสธครับ
ครับแล้วในส่วนคดีอื่นทนายตั้มจะรับหมดนะทั้งคดีทำร้ายร่างกายทุกคดีฮะ
คดีทำร้ายร่างกายเท่าที่คุยกับลุงพลนะครับลุงพลเขา รู้ว่าผิดอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้คงจะไม่ไปต่อสู้อะไรนะครับแล้วก็ เอ่อส่วนนักข่าวน้องนักข่าวเนี่ยไม่รู้ว่าได้ได้คุยกันบ้างหรือยังคุณลุงพล
คือพยายามติดต่อแล้วครับแต่น้องฟ้าเขา บ่ายเบี่ยงเนาะไม่ไม่อยากคุยอะไร
อ่ะตอน ตอนนี้เขาอาจจะยังโมโหกันอยู่นะครับแต่ว่าคิดว่าลุงพลเขาเขารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่ลุงพลทำเนี่ยนะครับทำไปไม่ดีสำหรับน้องเขานะครับเดี๋ยวเจอคงจะขอโทษขอโพยนะครับส่วนน้องจะดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยเป็นสิทธิ์ของน้องเลยนะครับคดีนี้ลุงพลคงจะไม่สู้อะไรนะครับ
ครับ
คดีหมอปลาครับ
เรื่องหมอปลาวันนั้นหมอปลามาหาผมนะครับแล้วก็ได้มีการคุยกันแล้วแหละหมอปลาเขาก็ต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงเท่านั้นเองว่าไอ้เครื่อง จี พี เอส ใช่ไหมมันมาอยู่เป็นของใครกันแน่นะครับแล้วหมอปลาเขาก็ลูกผู้ชายนะครับเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเขาพิสูจน์ได้แล้วเขาก็ถอน ถอนแจ้งความออกนะครับคดีเขาเขาแจ้งเรื่องเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นความผิดยอมความได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คนเขาเคยรักกันมาก่อนผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
ขออนุญาตเรียนถาม
ทนายตั้มคะ ในในการมาของสกลนครวันนี้นี่คาดว่าจะมีการร้องเรียนตามหลังอีกไหมคะว่ามาเข้าพื้นที่อะค่ะ
ก็จริงๆแล้วที่เข้ามานะครับทางจังหวัดเนี่ยเขาให้โหลดแอปแล้วแหละจริงๆแล้วเหมือนมุกดาหารเลยนะครับมุกดาหารเนี่ยตอนแรกเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกกับผมว่าแค่ให้ผมโหลดแอปนะครับแล้วก็รายงานตัวในแอปทุกวันนะครับแต่ว่าทางจังหวัดมุกดาหารตอนหลังเนี่ยเขาโทรมาเปลี่ยนนะครับว่าไม่ไม่ได้นะครับ คิดว่าทางสกลนครไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนเข้ามาเขาก็ เอาผมไปโหลดแอปแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ติดต่อประสานงานมาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อแต่แต่เราก็ประสานเข้าไปว่า
แต่เจอเจ้าหน้าที่เขาที่ตรงสนามบินเลยครับตอนก่อนเข้ามาครับ เขาก็ให้โหลดแอปเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาตเรียนถามคดีชมพู่ค่ะ แม้ว่าทนายตั้มเข้าพื้นที่ไม่ได้ จะมีการเชิญพยานที่แบบอยากจะให้ข้อมูลหรือสอบถามมาพูดคุยกันที่นี่ไหมคะ หรือว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีชมพู่ยังไงบ้างคะ
คือถ้าเกิดว่าจะเชิญพยานมานะครับผมว่าอาจจะติดขัดหลายอย่างนะครับในการออกนอกพื้นที่นะครับผมคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวที่พรุ่งนี้ผมจะไปกับลุงพลนะครับเราจะได้มีเวลาคุยกันนะครับในรายละเอียดหลายๆเรื่องเพราะผมคิดว่าลุงพลเนี่ยมีข้อมูลตั้งแต่ต้นเนี่ยเยอะมากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขอเวลาถ้าผมอยู่ที่สกลนครเนี่ยนะครับผมจะคุยกับลุงพลกับป้าแตนก่อนนะครับส่วนพยานอื่นเนี่ยขอให้ผมเข้ากกอกถ้าถึงวันนั้นนะครับวันที่ฟ้าเป็นใจให้ทนายตั้มเนี่ยได้ไปที่กกอกนะครับถึงวันนั้นเนี่ยผมค่อยเข้าไปคุยกับพยานทุกคนนะครับให้โควิดมันคลายล็อกกันไปก่อนดีกว่านะครับ
ประเด็นที่ทนายตั้มเคยพูดก่อนหน้านี้ยังไม่ขึ้นกกอกเอ่อภูเหล็กไฟนะคะที่บอกว่า สงสัยว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่น้องชมพู่จะเดินไปเสียชีวิตเอง แต่ลุงพลบอกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าใครได้ขึ้นภูเหล็กไฟจะรู้ว่าน้องไปเองไม่ได้
อืม
ตรงนี้ได้คุยกันหรือยังคะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือที่ผมเนี่ยนะก่อนมาเนี่ยมีนักวิเคราะห์หลายคนเลยทั้งคุณหมอนะครับทั้งเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องอะนะครับเขาก็บอกว่ามีทั้งบอกว่าขึ้นได้กับขึ้นไม่ได้นะครับแต่วันนี้ตอนที่ผมนั่งกินข้าวกับลุงพลลุงพลก็ยืนยันกับผมเสียงหนักแน่นเลยนะครับว่าไม่มีทางนะครับที่เด็กน้อยเนี่ยอายุแค่สามขวบอะนะครับจะขึ้นไปเองได้นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ย ผมต้องไปดูด้วยตาตัวเองก่อนนะครับผมถึงจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
มันมีประเด็นหนึ่งในการแถลงข่าวของตำรวจอะค่ะระบุว่าน้องชมพู่เนี่ยมีลักษณะของบุคคลหรือมีใครทำให้เส้นผมเนี่ยลักษณะขาดโดยเป็นการลักษณะตัดหรือสับ ตรงเนี้ยทนายตั้มมีข้อมูลเรื่องนี้ไหมคะ
คือผมก็ก็ทราบนิดนึงเนี่ยเอาตรงเนี้ยนะครับคือผมก็คุยกับผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับ นวัตกรรมไม่ใช่เรียกว่านวัตกรรมเรียกว่ายังไงดีเอ่อ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถแยกได้หรอกครับตอนนี้ว่าผมเนี่ยเกิดจากการตัดหรืออะไรนะครับ
อืม
เมืองไทยนี่ยังยังทำไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าคือที่ตำรวจพูดมาเนี่ยอาจจะเป็นการคาดเดาไปเองหรือเปล่านะครับมี มีหลักวิชาการ รองรับไหมนะครับอันนี้ต้องไปถามคุณตำรวจอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าทนายตั้มไม่